สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่แอดคนเดิมนะครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกๆท่านครับนะครับนะฮะวันนี้พี่แอดจะมารีวิวนะครับ lego สวยๆเนาะให้น้องๆได้ดูกันนะครับ ก่อนที่จะมารีวิว lego สวยๆและแนะนำให้น้องๆในการซื้อนะครับ ก็อย่าลืมติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อการแจ้งเตือนนะครับให้พี่แอดด้วยนะครับนะฮะเพื่อจะมีการอัปเดตรายการดีๆต่อไปนะครับให้ พี่ๆน้องๆได้ มาดูกันนะครับ เอาละครับ lego ในการการประกอบ lego นี่ทำให้หนึ่งสมาธิดี สองนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับ การแบบไม่ได้มีอะไรมากมายเนาะก็คือว่าใครที่แบบว่าเออไม่มีกิจไม่มีงานจริงๆก็สามารถซื้อมานะครับนะ อ่าก็ถามว่าแพงไหมก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับนะฮะก็ไม่ตัวไม่กี่ตังค์เนาะก็ลองเอามาประกอบกันดูนะครับนะอาจใช้สมาธิที่ดีนะครับอาจจะเป็นคนใจเย็นขึ้นเยอะๆเลยนะครับนะทุกๆวันนะครับนะมาเจอกันนี้ก่อนนะครับนะตอนแรกผมก็ไม่รู้เนาะตอนแรกผมก็ไปซื้อผมเห็นที่ท้องตลาดอ่า ผมเห็นที่ท้องตลาดมีเยอะแยะเลย lego ห้าบาทนะครับก็เป็นแบบนี้นะครับนะนี่นะครับดูใกล้ๆกันเลยเนาะ นี่นะครับ lego นะครับ เป็นรูปอะไรเป็นรูปอ่าลาบูบูนะฮะตอนแรกผมก็นึกว่าไอ้ห้าบาทนี่มันประกอบ ได้ครบชิ้นไหมนะ ผมผมผมแกะแล้วล่ะตัวเนี้ยไอ้ตัวนี้ผมแกะดูแล้วเนาะนะครับผมแกะดูแล้วก็ถามว่าตัวแต่ละชิ้นน่ะนะครับตัวแต่ละชิ้นน่ะ นะฮะ ไม่ครบนะไม่ครบตามจำนวนที่อ่า จะต้องมีองค์ประกอบในการประกอบของตัวลาบูบูนะครับเนาะ การที่จะซื้อแบบนี้นะครับอ่าให้เราถ้าแนะนำนะครับเนาะแนะนำให้ซื้อแบบเป็นแบบนี้เลยนะครับก็ราคาไม่แพงเท่าไหร่เนาะนี่แบบนี้เลยครับอันนี้เป็นแบบซุนหงอคงอ่าแบบน่ารักน่ารักเลยนะครับนะฮะซุนหงอคงนะครับนี่นะครับนะแนะนำเลยนะครับ ข้างในเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเนาะอ่าแกะเลยเนาะอ่าดูดูตัวอย่างก่อน ก็อุปกรณ์ก็จะเป็นแบบนี้เลยครับจะมีอยู่ประมาณสองถุงอ่านี่นี่สองถุงครับนะฮะ อันนี้สองถุงนะครับอ่านะครับสองถุงพร้อมกับอะไรพร้อมกับ คู่มืออ่าการใช้การประกอบมีหมดนะฮะแต่ไอตัวห้าบาทนี่ไม่มีคู่มือเลยนะครับที่ผมดูดูมาเนาะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะนี่องค์ประกอบของคู่มือในการประกอบถามว่าเหมือนจะยากไหมไม่ยากนะครับไม่ยาก นะฮะไม่ยากในการประกอบนะฮะ ก็จะก็จะออกมาเป็นแบบแนวนี้เลยนะฮะลองลองลองสอหาซื้อมาได้เลยนะครับนะตามอ่า อ่า Lazada ก็มีนะครับนะฮะช็อปต่างๆก็มีนะครับก็ลองไปแสวงหาเสาะซื้อดูนะครับนะครับก็เป็นแบบนี้นะครับก็ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ประกอบหรอกนะฮะถ้าถ้าได้ประกอบยังไงเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวให้น้องๆได้ดูอีกทีนึงนะครับตัวนี้เนาะหลายๆตัวนะไม่ใช่มันมีแค่ตัวเดียวเนาะอันนี้คืออ่าซุนหงอคงนะครับอ่าซุนหงอคงตัวนี้นะสวยมากนะครับนะฮะแหมมีมีที่สแกนด้วยไม่ธรรมดานะครับ <laughs> โอ้โหนะครับ ต่อไปดูตือป่วยกายนะครับนะนี่นะครับอีกหนึ่งชุดอีกหนึ่งชุดนะครับตือป่วยกายนะครับ ตือป่วยกายก็ต้องมาคู่กับซุนหงอคงแต่เสียดายอีกตัวหนึ่งยังยังหาไม่เจอยังหาไม่เจอนะครับนะฮะ นี่นะครับก็เหมือนเดิมนะครับก็ ก็จะมีเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์นะฮะเกี่ยวกับการประกอบนะชุดชุดประกอบหรือกระดาษ อ่าที่ให้เขาให้เราเป็นคล้ายๆว่าเป็นวิธีวิธีในการประกอบนะฮะวิธีในการประกอบเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยอ่านะครับนี่เหมือนกันเหมือนกันเลยนะครับต้องมีแบบนี้เท่านั้นนะครับถึงจะประกอบได้นะครับนะ อ่า และอุปกรณ์ก็จะมีแบบนี้อันนี้หนึ่งห่อเล็กๆอ่าไม่ใหญ่มาก นี่คือ lego ก็จะมีทั้งสี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมผืนผ้า แท่งยาวมันเหมือนกับไอตัวแบบที่น้องๆได้เคยเล่นอะอะไรนะเตอร์ติดอะเตอร์ติดอะไรพวกเนี้ยตัวต่อตึกต่อตึกอะไรที่เมื่อก่อนเป็นเกมเล่นเกมเล่นอะไรกันอะไรประมาณเนี้ยอืม นะครับอันนี้ก็มามารีวิวให้ดูเนาะอ่าเพราะมันมันถามว่า สวยไหมอุ้ยสวยมากนะผมเคยประกอบแล้วเนาะนะฮะนี่นะครับก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับเนี่ยก็เป็นจะเป็นของ ตือปุยกายนะครับนะนี่เห็นไหมนะครับ ไอ้ที่เราประกอบเสร็จก็จะมีนะฮะ ไอรอนแมนนี่ครับอันนี้คือประกอบเสร็จเรียบร้อยเป็นโมเดลสวยมากนะครับนะฮะ แบบนี้เลยนะครับนะฮะ นี่ข้างหลังนี่ ถามว่ายากไหมไม่ยากครับไม่ยากถ้าเรามี แผ่นแผ่นประกอบนะครับได้เลยนะครับนะโอเคครับนะครับ ก็จะมีอีกชุดหนึ่งชุดนี้ก็จะเป็นแบบ ในแนวของอ่า ชุดสวยอ่าผมไม่รู้จักนะตัวนี้ตัวอะไรไม่รู้แต่ที่แน่ๆมีไฟอ่าแต่ที่แน่ๆมีไฟแน่นอนครับนะฮะ ก็จะเป็นแบบนี้ครับนะฮะนี่ตัวไฟนะครับนะนี่ตัวไฟที่เราจะต้องประกอบกันนะตัวนี้นะตัวไฟนะครับ นี่ตัวแจ็คไฟนะครับ และนี่ก็จะเหมือนเดิมนะครับผมไม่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 แผงนะมันตัวมันแผ่นใหญ่มากเลยนะครับ ตัวอ่าแผ่น แผ่นตัวอย่างที่ให้เราประกอบว่ามีการวิธีทำวิธีทำในการประกอบมีอะไรบ้างอยู่ด้านในนี่หมดเลยนะครับนะฮะ สามารถหาซื้อได้ตัวนี้ก็จะเป็นองค์ประกอบของมันนี่เห็นไหม มีหมดนี่คือการนี่คือ อ่าตัวต่อนะครับ นะฮะ แบบนี้เลยนะครับนะอันนี้เลยมา รีวิวให้น้องๆได้ดูว่าถ้าเราซื้อแบบ lego แบบเอ่อห้าบาทสิบบาทเราซื้อแบบนี้เลยดีกว่านะฮะราคาไม่แพงครับราคาไม่แพงนะฮะลองไปดูที่เซลล์ของอ่าทาง Lazada เขามีแน่นอนครับนะฮะ นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวไงถ้าผมต่อเสร็จยังไงก็จะมารีวิวให้พี่ๆน้องๆได้ ดูกันอีกทีเนาะนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยเป็นกล่องแบบนี้สวยมากมีไฟด้วยนะครับนะ อีกกล่องหนึ่งครับนะฮะก็จะเป็นพี่หมีนะฮะ อ่าพี่หมีของเรานะครับนะก็จะเป็นแบบนี้เลยอันนี้ในราคาตัวละที่ผมซื้อมาในราคาตัวละห้าสิบบาทนะห้าสิบบาทเนาะ ก็ลองแกะดูนะครับก็จะเป็นแบบนี้ ก็เหมือนเหมือนกันนะก็ยังมีตำราอ่าเหมือนกันตำราดู แกะให้ดูก่อน อันนี้มันเล็กแกะได้ง่ายอยู่ <laughs> นะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ถามว่าอู้พี่เหมือนจะจะยากนะยังไงอย่างนี้ไม่ยากครับลองเอามาประกอบดูนะครับว่ายากไหมไม่ยากครับอันนี้อาจจะใหญ่หน่อยนะ <laughs> เออตัวนี้พี่หมีตัวนี้ใหญ่มากนะแต่ผมยังไม่ได้ประกอบนะครับนะเดี๋ยวผมประกอบเสร็จยังไงเดี๋ยวจะรีวิวนะฮะให้อ่า พี่ๆน้องๆที่น่ารักได้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับเนาะอ่านะครับ ก็โอเคครับนะฮะ <coughs> ก็ลองอ่าเป็นการศึกษาอย่างหนึ่งเนาะ ทำให้เรามีอ่าหนึ่งความใจเย็นสองสมาธิที่ดีนะครับลองเอามาซื้อมาแล้วลองเอามาประกอบกันดูนะครับเดี๋ยวคราวหน้าผมจะหาอะไรแบบ อัปเดตในการพับ กระดาษสวยๆมาให้น้องๆดูอีกนะครับนะ วันนี้ในนามของพี่แอด อ่า คนชอบอ่าสอนหรือทำแบบประกอบต่างๆวาดเขียนหลายๆอย่างหลายๆด้านนะฮะการพับกระดาษการวาดเขียนการเขียนป้ายทุกอย่างผมทำได้หมดแต่ผมจะพยายาม <coughs> หาสรรหาความรู้ต่างๆนะฮะให้พี่ๆน้องๆได้มามาดูกันนะครับก็เหมือนกับเราประกอบตัวเนี้ยถ้าเราอยากใจเย็น เราลองประกอบดูเราจะมีสมาธิและความใจเย็นมากยิ่งขึ้นครับลองลองลองให้อ่า พ่อแม่ก็ได้นะครับหรือทางพี่ๆน้องๆหนูๆอยากได้ขึ้นมาก็สอบถามต้องขอพ่อแม่ก่อนนะก่อนที่จะ ก่อนที่จะไปซื้อซื้อเองไม่ได้นะต้องขอพ่อแม่ก่อนนะครับนะก็ได้ไหมยังไงไหมนะต้องต้องบอกกันทางทางพ่อแม่ก่อนนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็ผมขอบคุณมากๆครับที่ พี่ๆน้องๆนะครับมาฟังนะครับในการ วิธีในการประกอบโมเดลนะครับของเหมือนจิ๊กซอว์เลยแหละเนาะคล้ายๆจิ๊กซอว์นี่แหละนะ <coughs> แต่เป็นไอตัว ตัวประกอบที่ดีอีกหนึ่งอย่างนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับนะฮะยังไงอย่าลืมติดตาม นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อ แผ่ผลงานผลงานต่อไปให้พี่ๆน้องๆได้ดูอีกวันนี้ผมในนาม พี่แอดขอบคุณมากๆครับนะครับเจอกันใหม่ในคราวหน้าครับสวัสดีครับ